น้ำนะคะยัง
อุ้ม อุ้ม อุ้มหน่อย อุ้มถ่ายวิดีโอ
ไล่จับทันหรอกเฮ้ยนี่มันหลวมมัน มันหมุน บีบี
อันนี้คืออะไรบุญรอดเหรอ นี่บุญรอดเหรอ
เมเม
ฮะตาไหนบุญรอด
รอดนี่
จำไม่จะเคยได้สักปึ๊บ
จะสลาบ้างก็ไม่ได้ ขาแล้วทีนี้ขาแล้วเมื่อกี้ให้เขาอุ้ม
อ้าว
นี่
วันนี้อยู่ที่แหลมแม่พิมพ์กับแก๊งมอมแมมจ้า นี่นี่นี่เกาะขาจะให้อุ้มอีกตัวหนึ่งมาช่วยอุ้มหน่อย ไอ้ยา
ระวังต้องระวังหน่อยนะ
อันนั้นคุณแม่เขานะคะ คุณแม่ลูกสี่นะคะ
ลาดมาแล้วลาด
บุญรอดให้แม่ถ่ายรูปหน่อย
ลงทะเลกันแล้ว ทะเลกัน
ไปเร็วๆไป
รอดให้แม่ถ่ายรูปหน่อย
ลงทะเลกันนะ อันนี้อะไรนะ เมเมเหรอ เมเหรอ อ๋อเขามีลูกสี่คนอ่ะ เราจำชื่อลูกเขาไม่ได้อ่ะ เพราะว่าลูกเขาหน้าตาเหมือนกันหมดเลยอ่ะ
ไปนะ อยู่นี่แหละ ลาดอยู่นี่เลย นะ
อ่านอนอยู่ตรงนั้นเลย
บุญรอดไปไหน
อะไรคะ เขาจะให้อุ้มอ่ะเอาเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวอ่ะวางคนนี้ก่อนวางคนนี้โอเคโอเคเอาวางคนนี้ก่อนเอามา
ไม่ลงน้ำนะบุญรอดมา
คนนี้มา มา
ลาด
มา มา มาดิ
ถามมาว่าถาม
ไม่ลงน้ำอะไรอ่ะลงไปแล้วอ่ะ อุ้มไหม อ่าวันนี้แก๊งมอมแมมมาเที่ยวทะเลนะคะ อีกหนึ่งตัวอยู่กับคุณแม่ไม่ยอมลงมา อ่าแก๊งมอมแมมลงทะเลไปเลย <coughs> ไป ไม่เอาลูกไม่ดมลูก
มาแล้ว มา นะ พวกเราน่ารักจะตายอีอ้วนเหลืออะไรกลัวอะไรกันนู่นอะไรกันนี่นะ อ่ะ ลงเลกันเลยลูก ลงเลไปไหน
ไปไหนคะ ไปไหนคะ
แม่
ลงน้ำลูกไปแล้วลงน้ำแล้ว
เนอะหมาก็ยังเล่นสนุกกันมากก็ไม่ได้เลย
จะให้อุ้มเหรอลูกหนูเดินเอาสิลูก
แม่ เอามาเลยลูกมา
เจอกระต่ายนะคะไม่ใช่หมานะคะตอนนี้
คุณคุณ
แก๊งมอมแมมแก๊งมอมแมม ไปไหนกันลูก
เยอะไหมนะ
เอ้ย
แม่ทำไมอะลูก
ฉี่เหรอ
ไม่ฉีดไม่ต้องกินอะไรไม่กินเลย แม่มา
ไปเร็วลงน้ำเร็ว
เดี๋ยวลงไป
อะ อ้าวอันนี้เป็นหมาหรือเป็นกระต่ายอะ ฮะ นี่มันกระต่ายนี่นาเนี่ยไม่ใช่หมานะเนี่ย ไอ้ยะ อาบน้ำแล้วนะคะ พี่หน่อยอาบน้ำแล้วนะคะเหม็นพี่หน่อยเหรอคะ อะไอ้ยา ไอ้ยา
เดี๋ยวคุณพ่อ
นี่หมาหรือกระต่ายอ้าวเจออีกตัวนึงแล้ว นี่ไง ไหนวะ เอาหลบหลบนี่ไงนี่ไงนี่ไงยาย นี่หมาหรือกระต่ายวะเนี่ย